สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับครูอ้อยนะคะ อาจารย์อำภาชาญรบนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาการสุขภาพและความงามสยามอินเตอร์ ครูอ้อยมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะ ในการเปิดสถาบันแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ตัวครูอ้อยเองนะคะ ได้เป็นอาจารย์ผู้สอนและอยู่ในแวดวงสุขภาพและความงามมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ และทำงานในส่วนของภาคเอกชนและภาครัฐ วันนี้นะคะ ครูอ้อยได้ก่อตั้งโรงเรียนวิทยาการสุขภาพและความงามสยามอินเตอร์มา เพื่อรองรับนักเรียนให้ทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ โดยโรงเรียนของครูอ้อยนะคะ ได้รับอนุญาตในการจัดตั้งโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการ เอกชนนะคะ และก็ยังได้รับการอนุมัติจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ให้สามารถจัดสอนและใบประกาศสามารถนำไปทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และยังได้รับอนุญาตจากกระทรวงแรงงานให้มีการจัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ในสาขานวดไทยและสาขาสปานะคะ และยังได้รับอนุญาตจากกระทรวงการต่างประเทศในการรับรองจากกงสุลเป็นเอกสารที่ถูกต้องสามารถทำงานได้ทั่วโลกค่ะ
โหสุดยอดเลยค่ะครูอ้อย และได้ข่าวว่างานแข่งขันนะคะสยามนิวเจนนะคะ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการยอมยอมรับแบบทุกคนพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะ อยากให้พูดถึงงานนี้นิดนึงค่ะ
งานนี้นะคะ ครูอ้อยได้เอาแนวคิดในระดับสากล คือการแข่งขันกับตัวเอง การแข่งขันกับตัวเองถือเป็นมิติใหม่นะคะ ในการเข้าแข่งขัน โดยการตัดเกรดคะแนน และได้รับความยอมรับและเป็นกระแสมาณตอนนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากผู้เข้าแข่งขันได้ทำการแข่งขันกับตัวเองแล้วได้ตัดสินกับคณะกรรมการผู้มีชื่อเสียงและทรงคุณวุฒิโดยคัดสรรมาทั้งหมด สามสิบ ท่านนะคะ เป็นผู้มีชื่อเสียงในสถาบันการศึกษา สิบ สถาบัน และมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ ส่งคณะกรรมการเพื่อเข้าร่วมในการตัดเกรดครั้งนี้ และยังได้รับการอนุเคราะห์จากในส่วนงานภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ท่านผู้ตรวจการนะคะ ได้เข้ามาเป็นประธานในการเปิดในครั้งนี้นะคะ ทำให้งานครั้งนี้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบ และก่อให้เกิดพลังในการขับเคลื่อน ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์จริงๆเลยค่ะ และถ้าพูดถึงโรงเรียนสยามอินเตอร์นะคะ ทุกคนก็จะรู้เลยว่าที่เนี่ยคือสถาบันปั้นแชมป์ แล้วแชมป์นะคะจากสถาบันนี้ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งประเภทนวดหน้า นวดน้ำมัน นวดอโรมา และก็นวดไทย และรางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่ถ้วยนี้นะคะ อยากให้ครูโก้นะคะ บอกนิดนึงค่ะว่ารางวัลถ้วยนี้ได้มาจากที่ไหนคะ
ครับผมสำหรับถ้วยรางวัลใหญ่นะครับ ได้จาก แชมป์ รายการ ยู เอ็ม ซี ที่จังหวัดเชียงรายครับ ประเภท Therapeutic Massage นะครับ
ได้ข่าวว่าเป็นรางวัลพระราชทานจาก
องค์สมเด็จพระเทพครับผม
โอ้โหเป็นรางวัลใหญ่มากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูอ้อยอยากมีอะไรฝากนะคะ ให้กับทุกคนไหมคะ
ค่ะ ครูอ้อยต้องการนะคะให้ทุกคนมีอาชีพ สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ให้ทุกคนมีอาชีพทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สยามอินเตอร์ก่อตั้งมาด้วยวัตถุประสงค์ เพื่อต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยนะคะ เราถึงจัดโครงการดีๆขึ้นมามากมาย และที่สำคัญเรามีคณะผู้บริหารที่มากไปด้วยประสบการณ์และความสามารถ และนะคะเรายังมีศูนย์ประสานงานนะคะ ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะคะ ภาคเหนือภาคอีสานนะคะทำให้ทุกอย่างสามารถเข้าถึงได้ ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้นะคะ มีสามสิ่งนะคะที่คนเราต้องมี หนึ่ง เวลานะคะ สอง เงิน สาม ความรู้ ถ้าคุณอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่ง คุณต้องเอาสองอย่างนี้ไปแลกมานะคะ ครูอ้อยนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าถึงอาชีพ มีรายได้ สามารถนำไปเลี้ยงครอบครัวนะคะ นี่คือเป้าหมายสูงสุดนะคะ ทุกคนมีงานทำ มีรายได้ สามารถดูแลครอบครัวได้ค่ะ
ขอบคุณครูอ้อยมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนมากๆเลย และในหน้าที่ของส่วนที่เป็นสังคมนะคะครูอ้อยได้ช่วยอะไรบ้างคะ
ครูอ้อยนะคะเป็นประธานชมรมนะคะ สุขภาพและความงามของผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งเรามีสมาชิกในชมรมหลักร้อยเลยนะคะ เราช่วยกันขับเคลื่อนนะคะ คนที่อยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมที่จะเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ เรามีทุนการเรียนฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราจัดกิจกรรมสอนอาชีพฟรี ในส่วนของการออกแบบเครื่องดื่มหรือจัดดอกไม้ ซึ่งเราจะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ ชื่อว่าโครงการติดปีกนักธุรกิจความงามนะคะ ตรงนี้เราจัดให้ฟรีๆกันเลยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เราไปถึงซีซั่นที่สี่แล้วนะคะ ทุกๆปีเราประสบความสำเร็จได้ด้วยบุคลากรของเราซึ่งเป็นเพชรเม็ดงามแห่งสยามอินเตอร์ค่ะ
ของเรานะคะ นอกจากที่เราจะมีแชมป์เราก็มี
สยามอินเตอร์ สถาบันปั้นแชมป์